สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่น้ำนะครับบ้านน้องกรุงอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้พี่เพิ่นมีควายงามๆเปิดแล้วนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง นะครับผมมาเปิดอยู่ตัวหนึงนะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวสีเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาเท่าใดนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีจ้า
นะครับวันนี้มีของงามๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
มีอยู่ตัวหนึ่งเลย
จ้า
เป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง
จ้าเอาไปรุ่นเลยจ้ะ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
มีชื่อจ้ะชื่อแม่ค่ำจ้ะ
แม่ค่ำเพิ่นเป็นเล่าก่อบ้างไหนพี่
เชื้อสายเพชรอุดรจ้ะเจ้าเนื้อ
สายเพชรอุดรเจ้าเนื้อเนาะ
จ้ะ
ความสูงของเพิ่น
ร้อยสี่สิบประกันที่ร้อยสามสิบแปดบวกลบจ้ะ
คือประกันไว้ร้อยสามแปดเลย
จ้ะ
นะครับผมไอ้ท่องที่ว่าประกันไว้นี่ท่องของใครครับนี่
ท้องของบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
ของบิ๊กเบิร์ดท่องที่
ท้องที่สามจ้ะ
ท่องที่สาม
จ้ะ
นะครับผมจักเดือนแล้วครับนี่
ได้เจ็ดเดือนจ้ะ
ตรวจทองร้อยเนาะ
จ้ะ
ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกดิ้นแล้ว
ประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์ของบิ๊กเบิร์ดนะครับผม
จ้ะ
ผสมตั้งแต่นะครับเดือนยี่สิบสี่กรกฎาคมเดือนเจ็ดนะครับผมกำหนดคลอดนะครับกลางปีนี้เนาะ
จ้ะ
สำหรับ แม่ค่ำเฮา
จ้ะ
มาเบิง ความงามของเพิ่นก่อนนะครับผมเบิงหน้าเขาเป็นวงอุ้มบาทสวยก้มลงหน้าก้มวงเขานิดนึงนะครับนี่
อ่ะก้มลงนิดนึงโชว์หน่อยนึงลูกเออ
เป็นเขาอุ้มบาทเขาวงเดือนเนาะ
จ้า
นะครับผมปากกว้าง
เขางามจ้ะ ปากกว้างกินยาเก่ง
ขาใหญ่เล็บดี
จ้ะเล็บ
ควายไม่มีตำหนิอย่างเนาะ
โบมีตำหนิจ้ะ
มาเบิงอ่างมันก่อน
จ้ะ
อ่างบักใหญ่แล้วครับนี่
อ่างใหญ่สายเนื้อ
อ่างใหญ่ลำตัวยาวเนาะ
ยาวปานรถไฟพุ่นล่ะ
<laughs> นะครับผมเบิ้งเอานะครับท้องบักใหญ่เลยนะครับบิ๊กเบิร์ดนะครับลูกบิ๊กเบิร์ดในท้อง
แมน เบิ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหู
ดิ้นแล้วเนาะ
<laughs> จ้าดิ้นแล้วจ้ะ
<laughs> นะครับผมเบิ้งเอานะครับนี่อ่างบักใหญ่ละแข้งขาเบิ้งเล็บเพิ่นก่อน นะครับเล็บดีเล็บน้อยสวยนะครับผมอ่ะเช็คเล็บให้พี่น้องเบิ้งกัน
เล็บน้อยกอดขอดเข่าในสวยจ้ะเล็บสวย
นมสีเต่าเนาะ
นมสีเต้านมใหญ่เป็นควายที่ส่งลูกดี
นม อืมนะครับผม เบิ้งเอานะครับเนื้อหนังผิวหนังดีพร้อม
จ้า
มาเบิ้งด้านคางกันพี่น้องกันมันอ้างโยดออกเลยเห็นชัดเจน โคนหางพุ่มหางนะครับผม เบิ่งฟังนี่กันก่อน ถือว่าเป็นอีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งที่โครงสร้างใหญ่
จ้ะ
นะครับเพิ่นมีโครงสร้างที่ใหญ่เลยแล้วก็ นะครับอ่างใหญ่ชัดเจนเอา
เชื่องกินเก่งเลี้ยงง่ายผู้แสบผู้สาว
จูงออกแดดมาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกันก่อนพี่
มานะมามาค่ะมาลูกโชว์โชว์
นะครับ ลูกลูกกระดิ่นแล้วเนาะ
จ้า
ท่าเดินท่าย่างให้พี่น้อง เอฟ
อ่า
ซี เบิ้งนะครับเพื่อพี่น้องไม่ได้มาเบิ้งตัวจริง
จ้าเบิ้งเลยจ้า
ผมก็ สีเน้นรายละเอียดให้พี่น้องเบิ้งทุกส่วน นะครับคันว่ามักอีหลีก็เอาไปส่งเลยไม่ต้อง
จ้าตัวนี้มาเต็มเลยจ้า
<laughs> นะครับผม สวยๆนะครับสำหรับแม่ค้ำเฮาสูงที่ร้อยสามสิบเก้าเนาะเอากลางๆไว้
สามสิบแปดจ้ะ
นะครับสามสิบแปดประกันไม่สามสิบแปด
จ้า
แต่ว่าก็บวกลบอยู่
จ้า
เพราะบางทีอ้างเพิ่นใหญ่อยู่
เพราะว่าท้องเพิ่นใหญ่แล้วมันเลยโยดลง
อืม ครับปกติร้อยสี่สิบตีขึ้นมา
จ้า จ้าปกติร้อยสี่สิบจ้ะ
นะครับผม
เบิ้งลูกหายใจนั่นออกเลย <laughs> เบิ้งนะ
<laughs> ลูกดิน ลูกบิ๊กเบิร์ดดินแล้วนะครับเอาผู้ที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกของบิ๊กเบิร์ดนะครับแม่ค่ำสูงร้อยสามสิบแปดบวก
คุณน่ะ จ้า
ทองแก่ๆของบิ๊กเบิร์ดซื้อหนึ่งได้สองสิเปิดราคาได้พี่
แสนสามหมื่นห้าพันจ้ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
จ้าต่อได้นิดหน่อยเด้อพี่น้ำบอก
เปิด ต่อได้นิดหน่อย
<laughs> เพราะพี่น้องพี่น้ำก็ว่าได้นั่นนี่อย่างหลาย
เปิดราคางามให้พี่น้องพัฒนาต่อเนาะ
จ้า ให้ราคาเกษตรกรเฮา
คือมือใหม่ก็เอาไปเลี้ยงได้นะครับพร้อมที่สีรุ่นลูกกันเลยนะครับคนที่จะเอาไปเลี้ยงใหม่ก็ติดทองไปน้ำสิก็ เหมาะสำหรับคนมือใหม่ก็ไปเลี้ยงได้เนาะ
แมนจ้ะ
บอกเบอร์พี่น้องนะพี่
ศูนย์เก้าแปดสี่แปดสามสี่สี่หนึ่งแปด
ของพี่น้ำบ้านน้องกรุงนะครับเปิดแม่พันธุ์ประกันทองบิ๊กเบิร์ดนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเนาะ
จ้า
อยู่ใกล้กับเฝ้ามาเบิ้งเฝ้ามาเอา
จ้า
นะครับมีบริการรถส่งถึงหน้าบ้านเลย
จ้าไก่ก็ขอค่าน้ำมันนิดหน่อย
อยู่ อยู่ <laughs> คุยกันได้คุยกันไง
<laughs> จ้าคุยกัน
เมื่อนี้มีตัวเดียวนะพี่เนาะ
จ้ามื้อนี้มีตัวเดียวจ้า
คัดสรรแต่งามๆมาให้พี่น้อง
จ้าคัดสรรงามๆมาให้พี่น้อง
อ่ะนะครับผู้ใดที่ว่า เห็นคลิปแล้วเฝ้าโทรเลย
จ้า
นะครับเพราะว่าว่าจะลงคลิปไปบ่ทันกันก็มีหลาย
แม่
<laughs> อาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดตามมาเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้
เบิ้งถ่ายยางได้เลยเนี่ย
ช่องณัชชาพอเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ